ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับจากคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พาทุกท่านไปขับรถขึ้นเขาน้ำหนาวแล้วก็ลงเขาน้ำหนาวมาที่สะพานห้วยตองนะครับโดยใช้เส้นทางหมายเลขสิบสองจากขอนแก่นไปพิษณุโลกนะครับทุกท่านมาคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาขึ้นเขาค้อนะครับอ่าเราจะเริ่มขึ้นเขาค้อในช่วงที่ชันที่สุดนะครับก็ให้เพื่อนๆดูคลิปไปเลยก็แล้วกันนะครับอาจจะ ถ่ายทำมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกท่านรถมันก็มีอาการสั่นสะเทือนกระตุกกระตักบ้างนะครับทุกท่านอันนี้เป็นเส้นทางบนเขาค้อนะครับช่วงที่จะขึ้นไปวัดผาซ่อนแก้วนั่นเองนะครับทุกท่าน สภาพถนนก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับอ่านะครับอันนี้อาจจะมี กล้องสูงๆต่ำๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคนที่นั่งข้างหลังก็คือลูกชายเองนะครับเป็นคนถ่ายทำคลิปนะครับทุกท่านนะก็นะครับเราก็จะขับไปเรื่อยๆอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูเส้นทางสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากจะขึ้นไปวัดผาซ่อนแก้วนะครับโดยเราจะต้องใช้ทางเส้นนี้นะครับระหว่างเส้นทางจากอำเภอชุมแพขอนแก่นของเราเนี่ยนะครับข้ามไปยังอำเภออ่าพิษณุโลกนะครับทุกท่านโดยใช้ถนนหมายเลขสิบสองนะครับก็นะครับเส้นทางก็จะประมาณนี้ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นการสปีดภาพนะครับเป็นการเร่งความเร็วภาพในระดับคูณ สองเอ็กซ์ นะครับทุกท่านนะก็เลยดูเป็นเร็วไปสักนิดนึงนะครับถ้าหากว่า ปรับภาพเป็นปกตินะครับมันจะช้าแล้วก็มันจะยาวนะครับทุกท่านนะคลิปจะยาวเกินไปนะครับทุกท่าน ในการขึ้นเขาค้อนี้นะครับถนนหมายเลขสิบสองเส้นนี้นะครับที่จะผ่านเส้นทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยนะครับถามว่าใช้เกียร์ไหนขึ้นนะครับก็เราก็จะขึ้นอยู่ประมาณอ่าสามสี่สามสี่สามสี่อยู่ประมาณนี้สามสี่ห้านะครับก็แล้วแต่ช่วงก็แล้วกันนะครับซึ่งความเร็วนะครับที่เราทำได้นะครับต่ำสุดก็น่าจะประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงที่ทำความเร็วได้สูงสุดก็มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับว่าง่ายๆว่าจังหวะลงเขาครับพี่น้องร้อยกว่านั่น <laughs> นะครับอ้าวนะครับเราก็นะครับขับรถตามเส้นทางนี้แหละนะครับอ้านะครับเมื่อเราขับรถไปอย่างนี้นะครับมันก็จะมีจุดพักจุดแวะชมวิวกันอยู่นะครับทุกท่านแต่ที่แน่ๆขาขึ้นนี่ผมว่าไม่มีนะมีแต่นะครับจุดที่นะครับอ่าเขาขายเห็ดเผาะที่เป็นข่าวนั่นแหละนะครับทุกท่าน <laughs> นะครับที่เราจะต้องผ่านนะครับจุดขายเห็ดเผาะผ่านอยู่แล้วนะครับนี่นะครับทุกท่าน นี่แหละนะครับสภาพถนนก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเขาค้อไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับทุกท่านแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าเขาน้ำหนาวน่ากลัวเยอะนะครับน่ากลัวกว่าเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งถนนอ่ามันเป็นถนนเลนสวนนะครับเลนสวนแล้วก็ไม่มีไหลทางหน้าว่ารถเสียบ้างละนะครับฝนตกมานะครับไม่มีที่ให้หลบให้จอดนะครับทุกท่านแต่อย่าง ถนนเส้นนี้นะครับยังดีก็ยังมีอยู่เนี่ยหกเลนนะครับฝั่งละสามเลนเนี่ยนะครับก็ยัง อพอมีช่องทางให้หลบให้หลีกเวลารถเสียหรือว่ารถเสียจังหวะขึ้นเขาไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็นะครับมีช่องทางทางซ้ายให้เราชิดเข้าได้นะครับทุกท่านก็นะครับนี่แหละนะครับเป็นสภาพอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ เท่าที่ผมขับรถไปมาบ่อยๆนะครับระหว่างเหนือกับอีสานโดยใช้ถนนหมายเลขสิบสองอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับ อ่าณช่วงเขาค้อนะครับดูเหมือนว่าจะมีเครือข่ายโทรศัพท์ตลอดทั้งเขาเลยนะครับตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับแต่เขาน้ำหนาวนะครับไม่มีเครือข่ายโทรศัพท์นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะ อ่านะครับอันนี้เราขับรถไปมาบ่อยๆเราสังเกตได้นะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้เราสามารถ นะครับติดต่อสื่อสารได้เพราะว่าเราเห็นเสาไฟกันอยู่นะครับถ้ามีเสาไฟย่อมต้องมีเสาคลื่นโทรศัพท์นะครับแต่ถ้าอยู่บนเขาน้ำหนาวเนี่ยนะครับผมไม่เห็นเสาไฟนะ <laughs> นะครับผมเชื่อว่าไม่มีคลื่นโทรศัพท์นะครับเป็นบางจุดนะครับส่วนมากจะไม่มีนั่นแหละนะครับเท่าที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบ่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพนะครับการจราจรในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกท่านนะครับอันนี้อ่าก็เป็นช่วงบ่ายแล้วล่ะนะครับบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับทุกท่านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าผมจำเวลาผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะเกินเที่ยงไปแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าขับรถขึ้นน้ำหนาวก็ประมาณห้าโมงเช้าถึงเที่ยงนี่แหละนะครับทุกท่านก็จอดแวะพักโน่นพักนั่นพักนี่ก็นะครับมาขึ้นเขาช่วงบ่ายก็แล้วกันนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับเวลาที่เราขับนะครับผมก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นทางโค้งนะครับมันดึงโค้งได้ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นว่านะครับความเร็วนะครับเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะบางทีก็หกสิบบางทีก็ได้ร้อยอยู่เหมือนกันนะครับก็นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นช่วงที่ขึ้นเขานะครับที่ชันที่สุดโค้งเยอะที่สุดแล้วนะครับเมื่อเราขึ้นเขามานะครับทีนี้เราก็จะมาลงเขาแล้วล่ะนะครับทุกท่านนะวันนี้นะครับถือโอกาสถ่ายคลิปยาวๆมาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับถ้าไม่สปีดภาพนี่โอ้โหครึ่งชั่วโมงได้มั้งนะครับ อ่าอันนี้ก็คือถ่ายเป็นบางช่วงนะครับถ่ายเป็นบางช่วงไม่ได้ถ่ายตลอดเส้นทางนะก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราขึ้นเขาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นช่วงของการลงเขาแล้วล่ะนะครับตรงนี้ผ่านพ้นช่วงที่สูงที่สุดมาแล้วก็จะเป็นช่วงของเขตชุมชนนะครับก่อนที่จะไปลงอำเภอวังทองนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมาถึงณตรงจุดนี้นะครับต่อจากนี้ไปเพื่อนๆก็จะเจออะไรเอ่ยข้าวหลามลืมผัว <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เราผ่านด่านเห็ดเผาะมาแล้วนะครับอ่าขายเห็ดเผาะริมข้างทางริมถนนนะครับแต่มาถึงตรงนี้นะครับถ้าเราผ่านตรงนี้ไปจะเป็นอ่าด่านข้าวหลามลืมผัวนะครับทุกท่านสามารถอ่าจอดซื้อจอดชิมกันได้ข้างทางเลยนะครับทุกท่านนะมีเต็นท์แดงๆนะข้าวหลามลืมผัวนะครับทุกท่านเอานะครับก็แวะอุดหนุนก็ได้นะครับอ่าแวะพักรถข้างทางเราก็สามารถซื้อกินอ่า กินไปด้วยนะครับแก้หิวข้าวแก้อะไรหลายๆอย่างแก้งงแก้ง่วงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้นะครับก็เริ่มจะเป็นขาลงแล้วเห็นไหมนะครับช่วงนี้จะเป็นขาลงแล้วเราดูจากสภาพถนนเราก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นขาลงนะครับ นี่นะครับเป็นสภาพการจราจรในขาลงนะครับสภาพถนนขาลงของเรานั่นเองนะครับขาลงเขานะครับเมื่อกี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่วงนี้ทั้ง เขาน้ำหนาวแล้วก็เขาค้อให้ระมัดระวังนะครับอย่าขับเร็วเกินไปนะครับเพราะว่า ท่านทิ้งโค้งมาปั๊บท่านก็จะเจออะไรรู้ไหมการซ่อมถนนนะครับการซ่อมแซมถนนถนนขาดบนเขามีเยอะมีหลายจุดมากเลยทั้งเขาค้อแล้วก็น้ำหนาวนะครับทุกท่านนะให้ระมัดระวังเรื่องของ อ่าอันตรายเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยก็แล้วกันอันนี้ก็นะครับถ่ายวิวทิวอ่าถ่ายวิวทิวทัศน์มาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับก็นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เคยใช้ถนนหมายเลขสิบสองนะครับเส้นทางระหว่างเขาค้อเขาน้ำหนาวนะครับอำเภอชุมแพ ปากช่องลมสักนะครับแล้วก็มาขึ้นเขาค้อไปลงอำเภอวังทองเนี่ยนะครับจะได้อ่าเป็นแนวทางนะครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับทุกท่านนี่เห็นไหมนะครับเวลาที่เราลงเขามาเราก็จะเจอแบบนี้นะครับมีการซ่อมแซมถนนดังนั้นอย่ามาเร็วมากนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าบางทีก็มีทางเบี่ยงซ้ายทางเบี่ยงขวาบ้างนะครับเห็นไหมนะครับนี่นะครับมันมีทางเบี่ยงแบบนี้นะครับอยู่ตลอดเลยนะครับทั้งเส้นทางเลยนะครับช่วงนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอันตรายเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอันนี้นะครับเราอยู่ในเขตชุมชนนะครับอ่า ก็นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมว่าผมเคยซื้ออ่าแวะซื้อเสื้อผ้าแมวแถวๆนี้แหละนะครับแต่ตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาทำถนนใหม่นะครับเสื้อผ้าแมวก็ย้ายไปขายอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับทุกท่านนะเขาไม่ได้ขายอยู่ณบริเวณนี้แล้วล่ะ นะครับก็นะครับเอาเป็นว่านะครับนี่แหละนะครับถ่ายวิวทิวทัศน์มาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่อยากจะขับรถมาที่วัดผาซ่อนแก้วเราก็จะต้องใช้เส้นทางหมายเลขสิบสองเส้นทางนี้ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับสภาพการจราจรก็นะครับเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นณขณะนี้แหละนะครับก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับถนนก็ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบาย เราสามารถขับรถอ่ากินลมชมวิวนะครับขับชิวๆใจเย็นๆได้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับทุกท่านถึงแม้ว่าฝนจะตกนะครับก็ยังมีความปลอดภัยอยู่เยอะนะครับพอสมควรนะครับเพราะว่าถนนกว้างมีช่องทางให้หลบหลีกนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นเขาน้ำหนาวเนี่ยโอ้โหฝนตกมาผมยอมเลยนะครับทำไมถึงบอกว่าผมยอมนะครับ สาเหตุที่ผมบอกว่าผมยอมก็เพราะว่าถนนไม่มีไหลทางเวลาฝนตกมานะครับเวลาฝนตกมาเนี่ยลูกเห็บลงมองไม่เห็นทางเนี่ยมันอันตรายนะครับทุกท่านนะก่อนที่จะเดินทางขึ้นภูเขานะครับฝากเรื่องของการเติมน้ำมันด้วยนะครับก่อนที่จะขึ้นเขาทุกครั้งนะครับให้อัดให้อัดให้เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยถ้าน้ำมันไม่เต็มถังนะครับอันตรายเหมือนกันนะถ้าหากว่าไปเจอพายุฝนตกบนเขารถติดรถเกิดอุบัติเหตุบนเขานะครับเราต้องติดเครื่องรอเป็นเวลานานหรือว่าเราต้องคานเป็นเต่าขึ้นเขาเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันหมดกลางทางนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับทุกท่านนะ ฝากไว้ด้วยนะครับเวลาที่รถขึ้นทางชันๆถ้าน้ำมันในถังมีน้อยนะครับหลอดดูดน้ำมันภายในถังอาจจะดูดน้ำมันขึ้นมาไม่เต็มที่รถอาจจะมีอาการวูบดับเร่งไม่ขึ้นก็เป็นไปได้อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะนะครับก็นะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอันนี้ก็นำมาเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะขับรถขึ้นเขาค้อนะครับเขาน้ำหนาวก็นะครับเอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางเอาคลิปนี้ไปเป็นกรณีศึกษาก็แล้วกันนะครับทุกท่านเอานะครับในคลิปนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงเขาน้ำหนาวนะครับแล้วก็เขาค้อนะครับก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่า เพียงเท่านี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ